สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่วัตฟอร์ดกับสเปอร์นะครับ เจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าอาการยังเบิงปอแปรหนักมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ตามทรงของทีมในโซนท้ายตารางนะครับเพราะเกมในลีก 11 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 2 และแพ้ไปถึง 9 เกมด้วยกันนะครับ แถมยังเป็นการแพ้รวดในลีกมาแล้วถึง 5 เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ถือว่า ตั้งแต่เปลี่ยนผจกทีมนะครับ คนใหม่เข้ามานั่นครับผลงานก็ค่อนข้างเบิ่งกระเตื้องขึ้นมาหลายนะครับ เกมในลีก 7 เกมหลังสุดก็ บ่แพ้ไผเลยนะครับ เป็นการชนะ5และเสมอ 2 เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้ท็อต แนมฮอตสเปอร์นะครับเอ็มเขาก็ต้องบุกมาเจอทีมเจ้าบ้านที่มองว่ากับว่าน่าจะเป็นที่งานยากเอียงแล้วครับ เพราะถ้าเทียบเบิง จากในเรื่องของ ฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับ และศักยภาพทีมภาพรวม มองว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ พวกเขาก็ยังเบิ่งเหนือกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านที่ศักยภาพทีมเบิงเป็นรองครับ และฟอร์มก็ยังเบิงปอแปรหนักมา อย่างต่อเนื่องอยู่ตามทรงของทีมในโซนท้ายตารางอยู่ในทุกๆมุมนะครับ ในเกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจะบุกมาเก็บ3แต้มใน เกมนี้นะครับ ฟันธงครับสเปอร์น่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับสำหรับในมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมุนไลท์ด้วยครับ ขอบคุณครับ